ไฟเข้าแล้วนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับ ใช้ตะไคร้ตัวนี้ ไม่ติดเลยนะครับแต่มีไฟสถานะเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าไฟหรี่นะครับติดอยู่ดวงเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับติดอยู่ดวงเดียวเลยจริงๆถ้าเรือนไมล์ใช้ได้จะอยู่ประมาณ 0.2 0.3 นะครับตรงนี้ โอเคผมวัดไฟขาเข้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ บางทีบอร์ดไม่แน่นโอเคนะครับไฟขาเข้ามี 11.93 ก็คือ 12 โวลต์นะครับ โอเคทีนี้มาวัดที่ไฟขาเกต สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ของคุณพี่ อิบรอฮิมนะครับอิบรอฮิม เล่มเละนะครับส่งมาจาก สงขลานะครับตำบลเทพาอำเภอเทพานะครับ ด้วยอาการ เรือนไมล์มีไฟติดอยู่ดวงเดียวนะครับจะเป็นดวงเดียวยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันนะครับคุณพี่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรเนี่ยครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเลยนะครับอยู่ตำแหน่ง นี่เลยแปะมาเลยนะครับผมก็อ่านผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับชื่อคุณพี่อ่านยากนิดหนึ่ง อิบรอฮิมนะครับอิบรอฮิม เลมเละนะครับ22 หมู่ 3 ตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับนี่เบอร์โทรมาผมชื่นชมมากครับแบบนี้คือเราจะได้ติดต่อง่ายนะครับโอเคมาดูอาการกันนะครับเป็นเรือนไมล์ของ D-max ผมจ่ายไฟเลยนะครับ ไฟไม่เข้าแล้ว คู่หนึ่งนะครับ ผมว่าผมน่าจะจ่ายไฟโอเค ไฟเข้าแล้วนะครับ ปิดเปิดใหม่นะครับ ใช้ตะไคร้ตัวนี้ ไม่ติดเลยนะครับแต่มีไฟสถานะเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าไฟหรี่นะครับติดอยู่ดวงเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับติดอยู่ดวงเดียวเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับไม่ติดเลยกินกระแส 0.033 นะครับคุณพี่บอกอาการก่อนที่จะเป็นติดบ้างไม่ติดบ้างก่อนนะครับพอเริ่มติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วล่าสุดก็ไม่ติดเลยนะครับ ไฟนี้ก็ไม่ติดเลยนะครับ โอเคนะครับคุณพี่อิมโรเฮมนะครับเดี๋ยวผมไปแกะ แล้ววัดไฟกันเลยนะครับไปทำพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมและคุณพี่อิมโรเฮม โอเคนะครับผมแกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับคุณพี่อิมโรเฮมนะครับและท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่วัดไฟเลยนะครับว่าไฟจริงๆไฟน่าจะหายอยู่แล้วผมค่อนข้างมั่นใจ นี่ครับผมจ่ายไฟแล้วนะครับกินกระแส 0.028 มิลลิแอม จริงๆถ้าเรือนไมล์ใช้ได้จะอยู่ประมาณ 0.2 0.3 นะครับตรงนี้ โอเคผมวัดไฟขาเข้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ บางทีบอร์ดไม่แน่นโอเคนะครับไฟขาเข้ามี 11.93 ก็คือ 12 โวลต์นะครับ โอเคทีนี้มาวัดที่ไฟขาเกต มี 1.6 โวลต์นะครับ 1.6 ไม่มี 0.16 นะครับ 0.2 นะครับ 1.6 นะครับ 1.6 ไฟ 5 โวลต์หายไปหมดเลยนะครับ 1.4 อันนี้ไฟ 5 โวลต์หายนะครับจริงๆไฟก็หลอดไฟก็ต้องติดเลยนะครับ หลอดไฟเรือนสว่างก็ต้องติดนะครับ ไฟ 5 โวลต์ก็หายเลยหายหมดเลยนะครับ ชุดนี้ ก็หายไป 1.6 ไฟหายหมดเลยนะครับของคุณพี่ก็ ของคุณพี่อิมโรเฮมนะครับ โอเค นี่ครับ 1.6 โอเคไฟหายหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปตามไฟไล่ตามไฟเก็บกลับมาก่อนนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าจะหายไหมนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับคุณพี่อิมโรเฮมนะครับและท่านผู้ชมผม ได้จัดเรียงระบบไฟใหม่แล้วนะครับมาดูกัน เปิดสวิตช์นะครับนี่ กระแส 0.2 เลยนะครับ 0.3 นี่ปกติแล้วนะครับถ้า 0.3 โอเคนะครับเดินใหม่มีไฟติดแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบกันและ adjust เข็มกันแล้วไปดูกันว่าจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับของคุณพี่อิมโรเฮมนะครับและท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันครับ ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรือนไมล์ของคุณพี่อิมโรเฮมนะครับอิมโรเฮม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจัดเข็มให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับผมเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกยังไม่กวาดนะครับแต่มีไฟติดขึ้นมานะครับเป็น step ปิดสวิตช์กุญแจใหม่ครั้งหนึ่งเปิดใหม่นะครับครั้งนี้ต้องกวาดนะครับ เข็มจะกวาดผม adjust เข็มให้แล้วนะครับ รอบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ความร้อนแล้วก็ น้ำมันนะครับเรามาดูกันทิป A ทิป B ใช้งานได้นะครับอันนี้มีองศาให้ด้วยนะครับอุณหภูมิภายนอก เรื่องนี้เพิ่งเจอนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ารถปีอะไรนะครับแต่ว่า โอเคมากนะครับนี่ โอเคนะครับแล้วก็ปรับแสง ลดแสงนะครับเพิ่มแสงลดแสง ใช้งานได้นะครับรถคุณพี่วิ่งไปอยู่ที่ 122,170 กิโลเมตรนะครับกิโลเมตรสะสมปิดสวิตช์กุญแจใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดใหม่นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับคุณพี่เอ็มโรเฮมนะครับ โอเคเดี๋ยวผม test ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวแจ้งไปนะครับคุณพี่ใช้งานได้แล้วครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่เอ็มโรเฮมนะครับ เอ็มโรเฮมเลมเล็กนะครับ ที่ ไว้วางใจเราดูแลเรือนไมล์ของคุณพี่นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษามีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆสามารถ ติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ